สำหรับมื้อนี้ฟ้าเปิดหลังจากฝนตกลิ้นประมาณสองวันบ้านเพิ่นท่วมเมิดอยู่ทางภาคอีสานตอนบน จนออกแกงจนสิท่วมฮอดบ้าน บ้านเจ้าของแถวโซนอีสานล่าง ฝนตกสามมื้อซ้ำฝนตกลิ้นแห้งขึ้นน้ำขึ้นอยู่ประมาณ ห้าเซนถึงสิบเซนนี่แหละจากไร่นา <laughs> ยังบ่มีผลอิหยังก็เลยสิทำการ ส่งสารไปใหม่ว่ามันบ่ได้การได้ตกซ้ำนี่ว่าซั่นเป็นกาบกล้วยขนาดสี่นิ้ว สูตรมื่อควงพิเศษ สูตรนี้ถ้าเอาไปซิ่งหมู กะมองที่ข้าวคั่วหัวหอม <laughs> จั่งใดก็ได้แน่นอนถ้าเอาไปซิ่งงัว อ่ะกะมองที่หาเขียงกับมีดไว้ถ่าเลย <laughs> สิเป็นจั่งใดโปรดติดตาม นี่เป็นมื่อควงเอาจูดมันกันนะ หนีเด้อหมดถ้าบ่อยากตาย
โอ้ โอ้ โอ้ย
ฝึกทันทีเลยนี่ซ้ำนี่นี่
โอ้
มือข่วงท่อหามาตำใส่หมัดนะก็จะได้ประมาณทำนี่
หัวแตกหมดโอ้
ตัวนี้เป็นของสร้างปอนนี่นี่ ตัวนี้เป็นของสร้างปอน ลำตัวกาสิบ่ค่อยเนียนปานใด ยังกิ้วๆจักหน่อยตัวนี้ของไข่ยักษ์ไข่ใหญ่ สมงบินหลายแล้วก็ต้องอิ่มต้องเต็มว่ามันเอ้ย
อิ่มดีครับลำตัว
อวบอันดีนักแหละเออว่ามันสีกากอบ <laughs> เอ้ยหุ่นแนวนี้ลำตัวแนวนี้ว่ามันสีกากอบ <laughs> ของสร้างปอนนี่ จูดจูดก่อนแล้วก็ใส่เหล็กขนาด สองจุดห้า มิลแท่งแท่งประมาณสามเซน แบบไรบาท
เบิ่งไปได้โจเอ้ย ไปหาเซียนโจบัดโน้นบัดโน้นคอเลยนี่ เดี๋ยวไปไล่ ไล่รถสี่ร้อยเบิ่งกันเป็นยังไง ไปลูกไป โอ้คือสักดินสักว่าไปแล้วนั่น
โอ้ยแห้งโอ้ยแห้ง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 โคตรแห้งโคตรแห้งโคตร
โอ้แจ้งกันสูงหมด
โอ้ยแห้งโคตรแห้งโคตร โอ้ยออกบินเงื่องดากกองดากกอ้งก้นไป
โอ ยกวางดากกองก้นไป
เนื่องจากว่าใส่เหล็กหน่อยแท่ง
เล็กหน่อยแม่ไม่ต้องเอาเล็กใหญ่ปัน
แม่นเอาตัวนี้เป็นเหล็กใหญ่บาด
แม่นครับ
ตัวนี้เหล็กใหญ่แท่ง
เล็กหน่อยบ่
ความสูงซ้ำกัน
เล็กหน่อยบ่
ไฟแห้งเสียออกกองดากไว้อ้าวตัวนี้เป็น สามมิลแท่งมัน
ไป
โอ้ ที่รี่เลยดันลูกดัน เปิด โอ้ย โอ้ยแต่ขึ้นก็กินแล้วล่ะ <laughs> แต่ขึ้นก็กินแล้วล่ะโอ้ยแต่ว่า เนื่องจากว่าลัดยางรอบที่เกินไปสปีดไปแล้วก็อยากไปดิ้นทั้งเทิงอยากเซลจักหน่อยคล้ายๆไฟรวบยอดนะนะ
โอ้ย
ทั้งสองทำการ ลดแรงดึงของยางลงให้ห่างออก แล้วก็ดากกะลดการลัดลงครึ่งหนึ่งปกติจะอยู่ที่สองรอบอันนี้เอารอบครึ่ง ตีไปรอบหนึ่งน่ะไป เพราะว่ามันขึ้นไปบางแรกมันขึ้นไปแล้วมันอยากดิ้นทึ่งๆแสดงว่าแรงบีบของยางแห้ง มันสิดิ้นคือจังบั้งไฟส้นหยอดคือจังบั้งไฟรวบหยอดดิ้นซักๆจังซี่นะมันไปบ่เนียน ก็ต้องลดแรงดึงของยางลง หรือเพิ่ม อ่าลดความถี่ลงเพิ่มความห่างขึ้นจังซี่นะแล้วก็ลดตัวรัดดากลง ปกติดากจะเป็นสองรอบ ตัวนี้มันเป็นรอบหนึ่ง แท่งซ้ำเก่า เหล็กสามมิล ขนาดเหล็กที่แท่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นเป็นสามมิลนี่ตัวนี้สามมิลตัวนี้เป็นสองมิล สองจุดห้ามิล กับปลายแหลมคล้ายๆกัน นะแต่ว่าตัวนี้จะมีเงาความใหญ่ในจักหน่อยสามมิลนี่ เหมาะสำหรับขี้มือแห้ง แท่งไฟพอดี มาหันแท่งสามมิล มืออันไอ้ของสร้างปอนเป็นขนาด สองจุดห้ามิลกับแท่งต่อกันแต่ว่าตัวนี้มันหน่อยหน่อยนึงก็เลยออกแห้งสินะ ออกแห้งมันสิกองดากไปคือบั้งไฟต้นฐานนี่นะ ปล่อยแห้งโมเมนต์ว่ามันสิขึ้นเด้ เดี๋ยวเบิ่งติดตามสิเป็นยังไง บางแรกต้นฐานไปบางสองเฮ็ดบักใหญ่เด้อบาดนี่เกือบพอไอ้โปนี่มันเต็ก
มันจะอิ่ม
อ้าว
มันว่าอิ่ม
อืมบางใหญ่ก็บ่แม่นว่ามันสิขึ้นได้มือหลายบ่แม่นว่ามันสิขึ้นเด้ <laughs> มือหลายแห้งกินแห้ง <laughs> แห้งไปแห้ง บางนี่ก็ได้ลดขี้มือลงน้อยนึงมันสิเป็นน้อยๆหลอดๆนะนะ แต่ว่าคันขึ้นก็ห้าสิบหกสิบนี่ซ้ำซิม สำหรับกาบกล้วยที่ที่ใส่ ก็จะเป็นกาบกล้วยที่ นำมาต่อกัน อย่างดี นี่จะบ่แม่นกาบเดียวจังซี่นะ นำมาต่อติดกาวให้มันได้ความแข็งความหนาที่มาตรฐาน นี่ ต่อกัน สิบ่แม่นกาบเดียวเด้ นี่ต่อไปหลายๆนี่นี่ นี่ นี่เครื่องสิสิต่อ ติดกาวเอาไว้ เอาไว้ถ้าใส่ไล่ สูตรพิเศษ แบบนี้บ่มีทะลุเพราะว่าได้เพิ่มความหนาอยู่อยู่ขอบมันหมดแล้ว ติดกาวลาเทค เอิ้นว่าตาบส่วงมันบาง มันบางหม่องใดมันก็จะขาดทะลุหม่องหันตัวนี้ได้ทำการ แก้ไขเป็นชนิดพิเศษ เฮ็ดไว้อยู่กิโลหนึ่งพุ่นน่ะผู้ใดสนใจก็ จังว่ามา หางหาหาลางเทื่อ ผู้ลางคนบ่รอบคอบเอาไปใส่จังซี่นะ ว่าเป็นแต่กาบกล้วยก็หนาแหน่ส่ำนึงก็เอาโลดแต่ว่ามันก็ ทำให้มันผิดพลาดได้มันทะลุจังซี่นะ อันนี้ก็ได้เอามา พิจารณา แข็ง นี่แข็งหนาเสมอกัน ด้านกว้างด้านนี้ก็จะอยู่ประมาณสี่ สี่นิ้วนี่ ด้านนี้สี่นิ้วด้านนี้ก็ สี่นิ้ว สี่คูณสี่ถ้าเฮ็ดบังสี่นิ้วเด้ ถ้าเฮ็ดขนาดสามนิ้วสามนิ้วกะสามคูณ สามคูณสามสามคูณสี่ด้านนี้สามนิ้วด้านกว้างนี่ให้ให้ ให้ให้ได้ขนาดสี่นิ้วนะ ใกล้สิแล้วแล้วอ่ะเบิ่งกันบาดนี่ สุดแก่ทางได้นี่ สิลำดาบคือตอนปิดฤดูกาลบ่ <laughs> สูตรผีบอกหลอกแต่ไทยเดียวกัน
หลอกได้จังหวะ เดี๋ยวผมเอาเหล็กเก่าแต่ว่าผมแทงตามลง
อ่า อ่า ทางปอนจะใส่เล็กเล็กหน่อย
ครับ
แต่ว่าสิแท่งต่ำลง
เอาซ้ำนี้พ่อบาน
แท่งต่ำอ่อนเอเรทั้ง
<laughs> เอาเอายับกันอีกแล้วเอาซ้ำนี้มา
อ่า เอาลองเบิ่งว่าหันนี่แท่งสูงกว่านี่ลองแท่งต่ำลองเบิ่งจักหน่อย แต่ว่ามือแห้งถ้าแท่งต่ำอีหลีมันก็สิอ่อนออก กวยงวยไปให้กันแต่ว่ามันสิต่างกันการไปจังซี่นะ มือแห้งมันสิออกกองดากไปแห้งมืออ่อนมันสิงวยไปแล้วก็ ไป
บ่บ่ปล่อยแห้งปล่อยธรรมดาให้มันฟูขึ้นไปเลยให้มันไปทาง
เอ่อไปธรรมดาเอาไปนั่งฐานก่อน
สปีดเอาอยู่พุ่น
เออ
ให้มันไปจันเอาอยู่พุ่น
เออ เดี๋ยวก็ฮู้หรอกสิเป็นคือความคิดวะ
ไป
โอ้
โอ้คือไปแห้งแท้
โอ้ โอ้แห้งเอ้า ออกแห้งออกแห้ง แห้งสูงก็เก่าหน่อยหนึ่ง โอ้ออกแห้งโพด แซ่บโดดนี่เครื่องไฟออกแห้งเลย กองดากไป เอิ้งนั่งฐานมาบาดนี่
ไปบางแค่ทาง
โอ
นะ
้ เอากาบกล้วยทะลุก่อน
เอา โอ้ว่ามันเขียนสั่น
เอ้กาบกล้วยทะลุก่อนที่ดีที่ดีลงมานี่ สองบังนี่ สิออกทำการเดินทางไปสู่ราคาสี่สิบอ่า สูตรเดียวกัน ลัดดากรอบเดียวแต่ว่าเดินยางให้ห่างขึ้น จูดทดลองเบิ่งสิเป็นยังไงไปชมลำตัวกันบัดนี่มันสิไปทางเขาหรือไปทางเฮา
สาม
บังที่สามของสร้างปอน
เสียมือ
ฮัดดากหลายไปไหนนี่คือจังลุ่มอุ่มอยู่
สองหลอบสองหลอบ กลัว
สองรอบกว่าๆ เอา
เอาบางแก้วบางที่สาม
เร็วๆก้อนมันจะไหม้อีกแล้ว
ไปลงไป
โอ
อือ้ ไป
โอ้จำจำ
จำจำ บางนี่ว่าแล้วตัว โอ้โถ
เห็นอยู่
ว้า
บ่เห็น
โอ้พูดพูดพูดเห็นแต่ขวดหนุ่มเงี้ยงเงี้ยงอยู่ใต้ฝาเขา
โอ้กำลังลากคอลงมา มันเปิด
มันบ่เปิด
เปิดยางบ่ออก
โอ้ย
บ่ผ่านบ่ผ่าน
โอ้ย
หัวแลนอย่างเดียว
ตาล่ำโตดีดีดี
อ่าอ่าอ่าเริ่มจะมาถึงทางแล้ว
หัวเลย
ทางนี้หัดยางให้ห่างลง เอารอบห่างลงนิดหน่อย
ลำตัวขายักไง
นี่ล่ะสุดจะเป็นไรสี่สิบห้า
เอา อ่าพอดีเลยสั่น
โอ้พอดีเลยลากคอเบาๆ
เอ๊ ปึ๊บ
อ้าวเปิดวาบออกแล้วพวกเรา โอ้นตามกลุ่มควันเตือนไปเตือนไปเตือนไป โอ้โห จวงเข้ามาตรงมีกล้องเลยจะสิได้เนี่ยโอ
เมียน้ โอ้ แต่ว่าเห็นแบบนึงอยู่หันโอ้พี่อีหยังล่ะพี่
ตัวนี้ใส่มันใส่มันกระดาษกระดาษกระดาษ
ใส่มัน ใส่ขามันใส่
บานนี่ตัวนี้เป็นมืออีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้เป็นมือปุ๋ย ที่ผสมมือนั่น นายหล่นเอาไปตำ เป็นมันจะอ่อนกว่าตัวที่จูดเตะก้อนๆนี่ เออสิเป็นแนวใดขี้มืออ่อนเขาต้องปรับสูตรเข้าไปใส่ แท่งสูงตัวนี้ เลยเครื่อง อ่า มือมืออ่อนต้องแท่งสูงใจเหงา
โอ้
<laughs>
โห สู้ ใจยาวดีกันเลย
ใจเหงามืออ่อนเดี๋ยวเอาบังมาลอง นี่ สองบังนี่เป็นขี้มืออ่อน นี่สองบังนี่เป็นขี้มือข่วง นี่ตัวนี้เป็นขี้มืออ่อนมือมันเสียอ่อนก็ ก็ขี้มือข่วงทั้งอ่อนทั้งสานะแต่ว่าเราต้องปรับสูตรเข้าไปใส่ แท่งสูง ปวดปวด
โอ้
ปวด เปิดโดยเที่ยงที่ลี
อ๋อตัว
เที่ยงที่ลีเลย
อย่าไปใส่เงินเป็นแนวไหนเนาะ
แนวบ่เห็น <laughs> สูงฝันนี่
แนวเลยมันสูงครับ
สูงแนวบ่เห็น ไปดีก็กัน ไปดีไปนิ่มไปนวลก็กันแต่ว่า มันก็ต้องปรับสูตรเข้าไปใส่ นี่คือขี้มือที่มันอ่อนถามว่าอ่อนซ้ำใดความแรงของขี้มือซ้ำใดอ่ะจุดมั้ง นี่มันจะแรงอยู่ประมาณซ้ำนี่นะ มันสิดังฟูค่อยๆมันสิบูฟืบเด้ สูตรนี้ก็เฮ็ดขึ้นคือกันเราต้องปรับสูตรเข้าไปใส่จังซี่นะ กำลังไป นี่ นี่ขี้มือสิแรงอยู่ประมาณนี้ นี่ นี่ขี้มือสิแรงอยู่ประมาณนี้ มันเป็นขี้มือปุ๋ย ที่เอาเม็ดกับเกล็ดผสมกันแล้วก็เขาเอาไปตำนะนะ ที่ตำอยู่ในคลิปก่อนๆเนี่ยประมาณซ้ำนี่แหละขึ้นดีคือกันใจเหี่ยวคือกัน ถ้าเราเฮ็ดกาบกล้วยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเฮาปรับสูตรเข้าไปใส่ สูตรนี้ใส่เหล็กขนาดสามมิลแท่ง สำหรับบังสี่เส้นกะแท่งเลาะๆประมาณครึ่งหนึ่ง เกือบเลยครึ่งขึ้นไปนิดนึงกันสินะเฮ็ดง่ายรัดดากยางตัดรัดดากสองรอบเกี้ยนยางกะ รอบประมาณปานกลางนะขันที่ก็ขึ้นรอบจัดแน่ขันรวมก็ขึ้นเนียนแน่สินะ นี่มือซ้ำนี่ก็เฮ็ดขึ้น ที่รีเลย โอ้ ปวดปวด
โอ้
ปวด เปิดโดย <laughs> เที่ยงที่ลี
อ่าตัว
เที่ยงที่ลีเลย